ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการพัฒนาต่อยอดเป็นแอปพลิเคชัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะผ่านโทรศัพท์ระบบปฏิบัติการ Android
ครับ เริ่มต้นจากอันนี้ก่อนนะครับ
ฮะ
ครับ
นะคาดว่าจะสำเร็จเมื่อไหร่ครับอาจารย์ต้องต้องใช้เวลานานไหมฮะในการที่คิดค้นความยากง่ายกระบวนการตรงนี้
เดือนนี้ คาด คาดว่าน่าจะประมาณสองเดือน มิถุนาน่าจะได้ครับ ปิดเทอมพอดีครับ มีเวลาเยอะหน่อยครับ
อ๋อ
<laughs> ในการ
<laughs>
ว่าง
พัฒนา
ว่างจากการสอนก็จะได้ทำวิจัยต่อค่ะ
ครับ
ตอนนี้ยังสอน
ใช่ค่ะยังไม่
คิวแน่นอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อมันจะต้องหมายถึงว่าต้องมีการเขียนเป็นภาษาคอมพิวเตอร์
ใช่ครับ
นะฮะคือเบื้องหลังเนี่ยของตัวกราฟเนี่ยมันจะมีภาษาคอมพิวเตอร์เยอะแยะมากมายแล้วต้องแปลงออกลงมาเป็น
ครับ ครับ
แอปพลิเคชัน
แต่แต่ตัวแนวคิดมันได้แล้ว คือถ้ามันทำบนคอมพิวเตอร์ได้ตัวอัลกอริทึมมันมีแล้วครับ เพียงแต่ว่าเราย้ายจากภาษานั้นลงมาเป็นภาษาของไอตัวโทรศัพท์เคลื่อนที่
อืม
อย่างเช่นเราเริ่มจาก Android ก่อนครับ
อืมครับซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตอ่านนิดนึงที่บอกว่าเป็นแอปพลิเคชันพิเศษพัฒนาให้ใช้แสงจากหน้าจอของโทรศัพท์มือถือเป็นแหล่งกำเนิดแสงแล้วก็จับภาพจากปริซึม
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับ
นะฮะก็คือ
ก็คือไอตัว
ตัวนี้
คือ คือเรามีเขียนไว้แล้วเบื้องต้นด้วยครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าต้องถ้าต้องการให้มันทำงานบนโทรศัพท์เคลื่อนที่ได้โดยใช้แสงหน้าจอ
ฮะ
แล้วก็ใช้การถ่ายรูป คือมันจะทำงานสองอย่างพร้อมกันไม่ได้ คือถ้าเราเปิดแอปพลิเคชันของกล้องถ่ายภาพ
ครับ
เราจะไปเปิดภาพภาพถ่ายอย่างเช่นอย่างนี้ครับ เราจะให้มันมีภาพถ่ายที่ลอยอยู่บนแอปพลิเคชันของกล้องมันทำไม่ได้ อันนี้คือเป็นแอปพลิเคชันที่เราเขียนไว้เบื้องต้นก็คือ ให้มันทำงานสองอย่างพร้อมกันเลย ก็คือเป็นทั้งตัวแหล่งกำเนิดแสงให้มันมีภาพที่เป็นภาพลอยอยู่บนแอปพลิเคชันของกล้องตัวนี้ครับ คืออันเนี้ยตรงบริเวณตรงนี้ก็คือเป็นแหล่งกำเนิดแสงคือเป็นภาพสี มันสามารถเปลี่ยนได้จะเป็นสีอะไรก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการวัดดัชนีหักเหที่ความยาวคลื่นเท่าไหร่ เราก็เลือกที่จะเปลี่ยนความยาวคลื่นของตรงนี้นะครับ ทีนี้พอมันมีภาพที่เป็นภาพลอยขึ้นมาบนหน้าจอด้วย แล้วเราก็ตั้งโปรแกรมตรงนี้ให้มันสามารถที่จะทำงานพร้อมกันสองอย่าง คือเป็นทั้งภาพลอยอันนึง แล้วก็เป็นตัวถ่ายภาพด้วยได้ได้ในในเวลาเดียวกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ไอสิ่งที่เราเขียนเพิ่มก็คือเรื่องของการจับเวลาในการถ่ายภาพว่ามันต้องจับเวลาทุกกี่วินาทีจะถ่ายกี่ภาพหรือว่าถ่ายต่อเนื่องไปเรื่อยๆอันนี้เป็นส่วนที่เราเขียนไว้เบื้องต้น
อืม
มันก็จะเป็นเรื่องของการที่จะเอาข้อมูลมาก่อน แต่เรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลเรายังขาดอีกส่วนหนึ่ง เราใช้ตัวคอมพิวเตอร์ตัวนั้นเป็นตัววิเคราะห์ค่าเปอร์เซ็นต์
อืม
Brix
ระยะแรกๆที่นำเครื่องนี้ไปใช้ปัญหา มันมันติดขัดตรงไหนไหมครับอาจารย์กว่าที่จะมาสำเร็จจนถึงปัจจุบันทุกวันนี้
แค่เริ่มต้นเรื่องของการออกแบบพริซึมนี่ก็ยากแล้วว่าจะทำยังไงให้แสงจากหน้าจอมือถือนะคะตกกระทบแล้วกลับมาที่กล้องได้เพื่อที่จะให้มือถือเป็นทั้งตัวรับและตัวส่งสัญญาณ
ครับ
อันนี้เราก็ต้องลองผิดลองถูกหลายครั้ง
ครับ
แล้วถ้าเรามองถึงเรื่องของการวัดออปติก เราจะมองถึงห้องมืด
ครับ
นะตอนแรกเราก็คิดว่าเออแค่นี้จบแล้ว
อืม
แล้วทีนี้เราก็เลยเกิดปัญหาว่าถ้าชาวชาวบ้านหรือเกษตรกรหรือว่านักศึกษาหรือผู้บริโภคเอาไปใช้ แล้วเขาจะวัดได้ยังไงในที่ที่มีแสง เราก็เลยต้องคิดโจทย์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยการสร้างกรอบเพื่อปิดนะคะ ปิดไม่ให้แสงรบกวนจากภายนอกอันนี้ก็มีการพัฒนาทีละ
อืม
step step เมื่อเราเกิดปัญหาเกิดขึ้นค่ะ
ครับผม
ทีนี้ความเสถียรหรือว่าความแม่นยำล่ะฮะอาจารย์ในการที่จะตรวจ
อืม
นะฮะวัดค่าความหวานตรงนี้เชื่อถือเชื่อใจได้มากน้อยแค่ไหนครับมีความคลาดเคลื่อนอะไรเกิดขึ้นได้บ้างหรือเปล่า
ในในการวัดความหวานเราไม่ได้วัดไอตัวความเข้มของแสง
ครับ
แต่เราวัดเรื่องของการเลื่อนตำแหน่ง
อืม
เพราะฉะนั้นไอตัวขนาดความละเอียดของกล้องหน้าเนี่ยมันมีความละเอียดโอเคอยู่แล้วเดี๋ยวนี้มันต่ำสุดก็น่าจะสองเมกะพิกเซลครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอตัวความละเอียดเท่านี้มันจะได้เรื่องของของจำนวนพิกเซลที่เวลาความหวานมันเปลี่ยนแล้วมันเลื่อนไปมันจะมีจำนวนข้อมูลอยู่
อื
เยอะอยู่เหมือนกันแต่ถ้ามันเป็นเรื่องความเข้มมันจะได้ไม่เยอะความเข้มของแสงมันจะได้แค่ศูนย์ถึงมากสุดคือสองร้อยห้าสิบห้าเพราะฉะนั้นระดับมันจะมีอยู่แค่สองร้อยห้าสิบหกระดับ
ม ครับ
ถ้าวัดความเข้มเนี่ยอันนี้มันจะมีปัญหาครับว่ามันวัดได้ไม่ค่อยละเอียด
อืม
แต่เราเราเลือกที่จะใช้เรื่องของการเลื่อนตำแหน่งแทนไม่ได้วัดเรื่องของความเข้มเพราะฉะนั้นยิ่งกล้องมีความละเอียดสูงขึ้นสูงขึ้นอย่างเงี้ยความละเอียดในการวัดมันก็จะสูงขึ้นด้วยครับอันนี้สำหรับกล้องตัวนี้ที่เราใช้คือต่ำสุดแล้วประมาณสองเมกะพิกเซลก็คือได้ผลออกมาโอเคครับ
ครับ อืม
จากจากผลการวิจัยที่เราหาตัวเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนหรือเปอร์เซ็นต์ error ก็ไม่สูงครับ
ทีนี้ถามถึงนิดนึงอายุการใช้งานความคงทนถาวรของเครื่องตัวนี้แม้ว่าจะเพิ่งที่จะคิดค้นออกมาระยะประมาณปีกว่าๆใช่ไหมฮะอาจารย์นะฮะคิดว่ามันจะอายุการใช้งานได้ได้นานแค่ไหนฮะ
ครับผม อืม ใช่ครับ คือ คือถ้าเราไม่มองไปไอ้ปั๊มนี้นะครับเพราะปั๊มนี้มันคือจริงๆอันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมมันคือคือแค่แค่ปั๊มน้ำอะครับทำหน้าที่ในการดูดไอ้ของเหลวผ่านท่อแล้วเข้าไปเพราะนั้นตัวอุปกรณ์ของเราจริงๆมันคืออันนี้ครับแล้วก็ไอ้ตัวปริซึมตัวนี้ซึ่งมันก็อันนี้ก็คือ
ครับ อืม อืม
อีพ็อกซี่
มันไม่แตกง่ายอยู่แล้วครับตกตกก็ไม่ไม่แตกลอง test ดูเพราะนั้นความทนทานมันก็โอเคถ้าคือมันไม่ใช่แก้วถ้าแก้วมันจะแตกง่ายกว่าครับอันนี้ก็คือมีความเหนียวแล้วก็ทนทานในระดับหนึ่งส่วนเรื่องพวกนี้อุปกรณ์เสริมพวกนี้อันนี้มันเป็นแค่ตัวต้นแบบเราใช้การปริ้นขึ้นรูปจากไอตัวปรินเตอร์สามมิติ
อ๋อ ครับ ครับ
คือถ้าถ้าในเชิงของการเอาไปใช้งานจริงๆตรงนี้มันปรับเปลี่ยนได้ว่าจะให้เป็นแบบไหนครับ
ครับ
อาจจะทำการหล่อแบบขึ้นมาเลยให้ใช้วัสดุที่แข็งแรงกว่านี้รูปแบบสวยงามกว่านี้ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของความทนทานในการใช้งานนะครับ
อืม ครับจริงๆตัวเนี้ยเรียกว่าเป็นหัวใจของเครื่องนี้เลย
ครับ ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็ว่าได้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับแค่ตรงนี้ครับ
ฮะอ๋อ
แค่สองชิ้นนี้
มีวิธีแนะนำในการดูแลรักษาไหมครับ ถ้าเกิดว่า
ครับ
นะฮะมีคนนำไปใช้จริง
ค่ะ อนาคตถ้าเราใช้จริง ถ้าเราไม่ยึดอยู่กับว่าเราจะต้องทำกับโรงงานอุตสาหกรรมอย่างเดียว
อืม
เราตัดส่วนนี้ออกไป เราก็จะ
อ๋อครับ
ดูแลรักษาแค่ส่วนนี้ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการที่จะใช้ง่ายก็คือง่ายขึ้นนะคะ
อืม
แล้วก็อยากจะวัดอะไรเราก็แค่วางลงบนตรงนี้นะคะ เราก็วัดได้นะคะ
ครับ
ตรงนี้ก็จะจะช่วยให้การดูแลรักษาง่ายขึ้น เพราะว่าลักษณะของการมี flow cell ในโรงงานอุตสาหกรรม แน่นอนอะไรที่เป็นท่อก็จะต้องมีจังหวะที่มีการตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันอันนั้นอาจจะเป็นอุปสรรคได้ในเรื่องของระยะเวลาการใช้
อืม
ครับ
นะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วขึ้นอยู่กับว่าเราออกไปใช้ในส่วนไหน
อืม
ทีนี้หน้าตาที่อาจารย์ปกรณ์พูดเมื่อสักครู่นี้ล่ะครับที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไป
ครับผม ครับ
นะ คิดว่ามันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนครับสำหรับตัวอุปกรณ์ตัวนี้
ที่ที่ผมคิดไว้อยากให้มันง่ายกว่านี้อีกครับก็คือคืออยากให้มันมีแค่ตัวครอบตัวนี้อันเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วก็ผู้ใช้ไม่ต้องเห็นในนี้เลยครับ
ครับ อ๋อครับ
ให้ไอ้เนี่ยเข้าไปอยู่ข้างในให้เขาเห็นแค่เนี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจับก็คือแค่กรอบ
ครับ
แล้วหาวิธีที่มันจะเอาไปติดบนนี้บนบนโทรศัพท์จากไม่ต้องมีเคสตรงนี้ก็ได้ด้วยที่ที่ผมคิดนะครับคือไม่ต้องมีอันนี้แล้วในการใช้งานก็คือหาวิธีที่จะติดอันนี้ลงไปบนนี้ง่ายๆเพราะว่ากล้องกล้องหน้ามันมันไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งแน่นอนอยู่แล้วในการออกแบบของโทรศัพท์มือถือมันมีหลายตำแหน่งคือหลังจากวัดเสร็จได้ค่าออกมาแล้วก็อันนี้ถอดออกไปแล้วก็เอาไปเก็บได้เลยครับแค่นี้ครับที่ผมคิด
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็ผู้ใช้ไม่ต้องมานั่งจับไอ้ตัวนี้ด้วยครับ
ครับ
เห็นแค่ตัวครอบตัวนี้อย่างเดียว
ครับ
นะครับ
ในส่วนของการดีไซน์ตัวนี้เดี๋ยวคงจะต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะให้รูปลักษณ์ออกมาเป็นอย่างไร
ครับ ครับผม ครับ
นะครับ ทีนี้อาจารย์ทั้งสองท่านนะฮะได้มีการพูดคุยกันยังไงบ้างหรือยังครับ
ครับ ครับ
ในการที่จะวางแผนในการพัฒนาต่อยอดนะสำหรับอุปกรณ์นวัตกรรมตัวนี้ที่เราคิดค้นขึ้นมา
อืม อืม
โดยเฉพาะการที่จะทำให้ถูกใช้อย่างแพร่หลาย
ครับ
หรืออาจจะนำไปขายต่อในเชิงพาณิชย์นะไปสู่ในภาคส่วนต่างๆอย่างเงี้ยมีการคุยกันหรือยังฮะ
อืม อืมพัฒพัฒนาขั้นแรกที่คิดเลยคือที่คุยไปตะกี้นี้คือเรื่องของแอปพลิเคชัน
ครับ
อันนี้มันเป็นแค่ส่วนแสดงผลส่วนที่เป็นอ่าแหล่งกำเนิดแสงนี่คือแอปพลิเคชันที่พัฒนานะครับอันนี้ก็คือแหล่งกำเนิดแสงมันเปลี่ยนตำแหน่งได้ตามตำแหน่งของกล้องหน้าว่าอยู่ตรงไหนทีนี้เราอยากจะเอาไอ้ส่วนวิเคราะห์ผลจากไอ้ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยเข้ามาใส่ในนี้ด้วยครับ
อืม
ให้อันนี้คืองานแรกเลยที่ต้องทำทีนี้งานถัดไปที่เราคิดก็คือว่าเราอยากพัฒนาให้มันให้มันเอาไปใช้กับเกษตรกรที่เขาอยากรู้ความหวานของตัวเมลอนแล้วก็มันอาจจะไม่ใช่เป็นแบบนี้แล้วไม่ได้เป็นเหมือน
อืม
inline refractometer ที่มีท่อดูดสารเข้าไปมันจะต้องเป็นแบบที่สามารถที่จะเอาตัวชิ้นเนื้อของเมลอนเนี่ยเอามาแปะและอาจจะมีฝาเปิดตรงนี้พอปิดปุ๊บเราก็อ่านค่าออกมาได้เลยว่าเปอร์เซ็นต์ความหวานของตัวเมลอนมีค่าเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นคืองานที่คิดเอาไว้ในระยะระยะก่อนนั้นเนี้ยที่จะทำก่อนเลยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ครับ
ครับ